สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2เดือน กันยายน 2563 นะคะ นี่ค่ะ พาชมคุณสามีกับคุณภรรยาทำความสะอาด วนามูคะโอ้โหดูสิคะ ถอน รากถอนโคนนี่ค่ะ เราทำความสะอาดมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ หญ้าเยอะมากเลยค่ะตาเอ กูกู ไหนดูสิ
สวัสดีครับ
again ตาเอ
จ้าเอ
<laughs> ก็มองตะเลวู
Bonjour mon amour.
ร้องชู
สบายสบายดี สบายดีครับ
สบายดีค่ะ
ใส่
อ่าฮะ ทำงานเหรอคะ
ทำงาน
ว้าว
ทุกวันทำความสะอาด
ทำความสะอาดเห็นไหมคะ
ทุกวัน
นี่ค่ะ ได้หญ้าเยอะอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะ เราก็ทำ นู่นนะคะ ตั้งแต่นู่นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สะอาด สะอ้านค่ะ ได้ ช่วยเหลือต้นไม้ของเรานี่ค่ะ หญ้าเยอะเยอะจริงๆค่ะนี่ค่ะ สูงอย่างนี้เลย เพราะว่าแดดมัน เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นหน้าฝนไงคะหญ้าก็ขึ้นอย่างมากมาย นี่ค่ะ ว้าว คุณสามีเก่งจริงๆนี่ค่ะ อาวุธ อาวุธใช่ไหมคะ Darling, you know you use for working, you know the name of when Thai call
อันนี้
ใช่รู้จักไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ไหนไม่เห็นหน้าเลย Don't see your face. Come out.
อยู่นี่ ตาเอ
Okay. What do you call? You know in French what you call?
ไม่รู้ ไม่รู้
In French ไหมมี
ไม่มี
อ่า Belgium don't have. In Thai call จอบ
จบ
จอบค่ะ
จบ
จอบถางหญ้าทำสวน นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ
ครับ
จอบค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย นี่ค่ะ เพิ่งจะทำมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวพาชม ต้นฝรั่งนะคะ ดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นฝรั่ง น้องดกคือเก็บทานทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่งเราค่ะ นี่ใหญ่ ลูกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่ง นี่ค่ะ ดกดกค่ะ ดกมากเลยค่ะ นี่นี่นี่สองลูกนี่อยู่ข้างล่างนี่ ใหญ่ใหญ่ เยอะนะคะ มี เยอะมากค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ฝรั่ง สวยค่ะ เดี๋ยวพาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ดกมากใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ น้องฝรั่ง ดกใหญ่อวบอันนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว นี่ค่ะ ฝรั่งของเรานี่ โอ้โหใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวพาชมตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกใหญ่นี่ก็ใหญ่ค่ะ นี่ ว้าวน่าทานมากเลย ปลอดสารเคมีค่ะ นี่ค่ะ อู้ นี่ค่ะสวยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกๆไม่ได้ทานเลยค่ะ เพราะเรายังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้กลับกรุงเทพ ทุกเราอยู่ที่บ้านสวนตลอดนี่ค่ะ ว้าวนี่3ลูก ดกๆนี่ค่ะ ใหญ่ ลูกอวบอันค่ะ นี่ค่ะอีก2นี่ นี่ค่ะธรรมชาติจริงๆเลยนี่ นี่อีกค่ะ อู้ดกมากค่ะ นี่ค่ะเยอะค่ะเยอะเยอะ โอ้นี่เน่าแล้วค่ะนี่ ว้าว นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ น่ารับประทานจังเลย ฝรั่งเรานี่ ห้อยตองแตงตองแตงนี่ค่ะ ว้าวสวยมากๆนี่ค่ะวิตามินซีอย่างมากมาย โอเคค่ะ นี่ต้นข้าวของเราก็หญ้าเต็ม นี่ค่ะประตูหน้าบ้านเรา นี่ค่ะพี่เตรียม นี่ค่ะ ประตูหน้าบ้านเราค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พาชมต่อเนื่องนะคะคือเมื่อวานนี้ค่ะ ที่เราทำความสะอาดตั้งแต่นู้นนะคะ นี่มาถึงนี่เสร็จแล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ กำลังจะให้ ชมตรงนี้เราทำเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ก็คือ ป้ายบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะบ้านสวนทรงรักฟิลิปพาร์ทค่ะ นี่ค่ะคุณสามีก็กำลังช่วย คุณภรรยาเอา นั่นแหละ ต้นหญ้าใส่ต้น มะพร้าวใส่ต้นไม้ทุกต้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แห้ง นี่ค่ะ สบายดีไหมคะวันนี้เอ็กเพลนอปุติปือ
สบายดีครับ
แดดร้อนไหมวันนี้
ทุกวัน
อ่าฮะ
วันนี้เรามีเมฆ
มีเมฆ maybe ฝนตก
และไม่มีลม
ฝนตกเนาะขอพระเจ้าช่วยวันนี้ขอให้ฝนตก นะคะ
ครับผม
ฝนไม่ตกกี่วันแล้วคะ
โอ้10 วัน
10 วัน ใช่ค่ะ
11 วัน
วันนี้
ฤดูฝน ตกอยู่ไหน
แต่ฝนไม่ตกค่ะ ปีนี้แรงมากเลยค่ะนี่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเราก็มีสันติสุขขอบคุณพระเจ้าทุกวัน เดี๋ยวพระองค์ก็ประทานให้เรามีฝนนะคะ นี่ค่ะก็ข้าวของเราก็นี่ หญ้าเต็มเลยค่ะเดี๋ยวจะ สูบน้ำใส่แล้วก็ถอนหญ้าออก ตอนนี้ก็คือให้ชมแปลงนี่ค่ะที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนี่นะคะ นี่ค่ะมาถึงนี่แล้วค่ะ โอ้มะพร้าวเราโตมากเลยนี่ค่ะ ยาวมาถึงนี่แล้วค่ะนี่ค่ะเด็กๆถีบจักรยาน นี่ค่ะต้นมะพร้าวเรา นี่ตัวช่วยของเราค่ะร่ม แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดต่อเนื่องตรงนี้ค่ะ แดดแรงจริงๆค่ะนี่ค่ะ สวนของน้องนี่บ้านน้องสาวนะคะ ต้นตะแบก โตแล้วค่ะนี่ ร่มของเราค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ชาวสวนอย่างเรานะคะขอบคุณค่ะวานามู bye bye see you bye bye วิซูสวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ